สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุจุฬา chula Radio Plus นะคะซึ่งเป็น ภาพลักษณ์ใหม่นะคะของสถานีวิทยุจุฬาซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยสาระแล้วก็เนื้อหาที่น่าสนใจแก่ท่านผู้ฟังนะคะรายการสัตวแพทย์สนทนานี้นะคะจะเสนอแก่ท่านผู้ฟังโดยงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรและคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่จะมาร่วมกันเสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแก่ท่านผู้ฟังค่ะรายการของเรานี้นะคะวันนี้ถือว่ายังอยู่ในช่วงบรรยากาศของรายการพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงของวาระวันสถาปนาของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ต้องเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะจะได้นำมาเพื่อที่จะเป็นเรื่องราวที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่นะคะซึ่งคณะสัตวแพทย์ของเรานั้นมีเอ่อเรื่องของการทำนวัตกรรมมีผลงานของท่านวิจัย ทางงานวิจัยของท่านอาจารย์มากมายทีเดียวนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลงานในระดับนานาชาติที่ได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับมากหลายเรื่องทีเดียวค่ะสำหรับรายการสัตวแพทย์สนทนาในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในบรรยากาศนะคะของเรื่องราวของ สุนัข ดมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะแบบไม่แสดงอาการซึ่งเป็นโครงการวิจัยที่เรียกว่าถือว่าเป็นโครงการวิจัยที่ดังระดับประเทศทีเดียวนะคะในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังคงจะทราบดีถึงความที่เราได้ทำงานทุกท่านได้ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับเรื่องราวของภาวะของโรคระบาดนะคะหรือโควิด สิบเก้า อันนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำเพื่อสังคมแล้วก็ทำเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาแน่นอนค่ะท่านผู้ฟังก็จะได้พบกับท่านวิทยากรนะคะซึ่งเป็น ทีมงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นทีมงานระดับเขาเรียกระดับประเทศทีเดียวนะคะเพราะตอนนี้งานวิจัยก็เป็นงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ถือว่าออกข่าวกันทุกวันเลยนะคะตอนนี้ท่านวิทยากรก็ได้อยู่กับเราแล้วนะคะได้เรียนเชิญมาแล้วก็ให้เวลากับเราด้วยนะคะสำหรับท่านวิทยากรนะคะซึ่งได้ให้เกียรติมาร่วมในรายการในวันนี้นะคะท่านแรกนะคะท่านเป็นหนึ่งในผู้วิจัยหลักนะคะของโครงการนี้นะคะท่านอาจารย์สัตวแพทย์หญิงดรจุฑามาศ เบ็ญจนิรัตน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะท่านอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาสรีรวิทยานะคะคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่นั่งถัดไปนะคะท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรสมพร เตชะงามสุวรรณนะคะท่านประจำอยู่ที่ภาควิชาพยาธิวิทยาของคณะสัตวแพทยศาสตร์และท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยคณบดีบัณฑิตศึกษาของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะก็คงคุ้นหน้ากันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังได้ฟังรายการวิทยุบ่อยๆคงได้ยินเสียงท่านอาจารย์บ่อยอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องตรงนี้นะคะเรื่องของโควิด สิบเก้า นี้ท่านอาจารย์จะเป็นวิทยากรอยู่อย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะเป็นยังไงถ้าท่านอาจารย์ตอนนี้งานเหนื่อยไหมคะที่จะต้องออกสื่ออยู่ตลอด <laughs> ยิ้มเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาจารย์ทำเรื่องที่มหัศจรรย์ให้มันประสบความสำเร็จได้นี่ทุกคนก็ต้องบอกแล้วค่ะว่าเป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นบทบาทที่เราได้ทำขึ้นแล้วก็มีคนจะบอกเสมอเลยว่าอาจารย์ทำได้ยังไงสัตวแพทย์ทำได้ยังไงนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านศาสตราจารย์เกวลีนะคะท่านหัวหน้าโครงการก็ได้มาอยู่กับเรานะคะแล้วก็ท่านก็ได้พูดในภาพรวมซึ่งถือว่าเป็นงานวิจัยที่ท้าทายอย่างมากเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะมีประเด็นนะคะที่อยากจะขอเรียนถามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีฮีโร่ หกตัวนะคะอาจารย์ที่อาจารย์ได้ มีการฝึกฝนให้เขาดมนะคะโดยการที่เขาสามารถที่จะบอกได้ว่าเหงื่อของผู้ติดเชื้อเนี่ย คนไหนมี ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บ้างเนี่ยนะคะ อยากขอเรียนถามท่านอาจารย์จุฑามาศก่อนนะคะว่าเนื่องจากท่านอาจารย์เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านสวัสดิภาพสัตว์ด้วยแล้วก็เข้ามาดูโครงการวิจัยนี้โดยตลอดนะคะท่านอาจารย์มีหลักการทำงานกับฮีโร่ทั้งหกอย่างไรคะในด้านของสุขภาพทั้งทางด้านสวัสดิภาพและสุขภาพด้วยนะคะทั้งสุขภาพจิตของเขาเนี่ยนะคะว่าเรามีหลักการอย่างไรบ้างคะ
อืมก็คือว่านะคะ ในการ train สุนัขตั้งแต่แรกเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
เราต้อง train ให้วิธีการ train สุนัขจริงๆถ้าให้ถูกหลักสวัสดิภาพอะค่ะก็จะต้อง train ให้เขาแบบอยากทำเอง ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่ปัจจุบันเขาใช้กันอยู่ในการ train สุนัข
โอ้ค่ะ
คือต้องทำให้เขาอยากทำเองนะคะไม่ใช่เป็นการลงโทษหรือว่าบังคับให้ทำเพราะฉะนั้นหลักการที่เรานำมาใช้ตรงนี้ก็จะเป็นอันเดียวกันนะคะก็คือว่าทำให้เขาอยากชอบอยากทำก็คือเป็นวิธีที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
positive reinforcement ถ้าเป็นภาษาทางด้านการฝึกสุนัขนะคะก็คือว่า positive ก็คือว่า
อ๋อค่ะ
เหมือนอ่าทำอะไรที่ที่มันดีๆแล้วก็พอพอเขาทำอะไรที่ดีๆแล้วเนี่ยเขาได้รางวัลเขาก็จะอยากทำอีก
อื
อันนี้คือเป็นหลักการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าทำให้เขาเนี่ยอพอเขาคุณครูคุณครูที่สอนฝึกนะคะที่เป็นเทรนเนอร์ของเขาเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนกับว่าพอเขาได้กลิ่นนะคะโควิดแล้วเขาก็นั่งลงคุณครูก็จะให้รางวัล
ม ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นการชมก็ได้
อ๋อคือคือนั่งเมื่อไหร่นี่จะได้รางวัลนะ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นการชมก็ได้ก็คือว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆตามมา
อืม ค่ะเขารู้ ค่ะค่ะ
ก็จะทำให้อยากทำต่อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
มันจะเป็นมันก็จะเป็นเกี่ยวกับหลักสวัสดิภาพสัตว์อย่างเช่นตอนที่เราขอใช้สัตว์ทดลองเงี้ยค่ะทางทางกรรมการเขาจะถามมาเลยว่าวิธีการ train เป็นแบบไหน
อืม
ถ้าไม่ใช่วิธีนี้ทางนั้นเขาก็ไม่ให้ผ่านอยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องของคณะกรรมการที่กำกับดูแล
ใช่ค่ะการใช้สัตว์
เพราะว่าถือว่าเขาก็คือเขาคือผู้ที่ทำวิจัยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีหลักเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มีสัตวแพทย์ดูแลตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นวิธีนี้จะไม่ใช้วิธีแบบเมื่อก่อนเวลาฝึกสัตว์ก็คือแบบถ้าไม่ทำก็จะบังคับจนกว่าจะทำ
โอ้โฮอันนี้นี่อันนี้นี่ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็สุนัขก็จะมีความรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำงานกับเราด้วยนะคะคือต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยากทำงานนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
มีเมื่อเวลาตอนเช้าๆนี่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำเลยไหมคะอาจารย์อย่างตอนตอนนี้ทั้งหกตัวเนี่ยค่ะสมมุติว่าเวลาเขา train เนี่ยเช้าๆเนี่ยเขาจะทำยังไงให้กระตุ้นให้สัตว์เนี่ยอยากทำงานมีมีมีวิธีการไหมคะ
ก็คืออ่าคิดว่าเขาทำเป็นพวกนี้คือสุนัขเงี้ยค่ะเขาชอบอะไรที่มันเป็นแบบเป็นระเบียบเป็นรูทีน มาตลอดก็คือว่าถ้าเกิดตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะรอละได้ออกมาวิ่งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรออยู่แล้วใช่ค่ะแล้วเขาก็จะเริ่มทำงานแต่ว่าการ
<laughs> น่ารักจังเลยนะคะอ๋อ
train เนี่ยมันก็มีหลักการคือเวลาเราฝึกสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีช่วงเวลา
ค่ะ
คือไม่สามารถที่จะให้เขาทำนานๆได้เพราะว่าเขาจะเข้าโหมดแบบเบื่อ
ค่ะ อ
อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะใช้แบบสมมุติว่าเวลาแนะนำสมมุติว่าอยากจะให้ฝึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยส่วนมากเราต้องใช้เวลา
ื ม
session หนึ่งอาจจะสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีเบรกบ้างอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเริ่มจะแบบเบื่อแล้วก็จะต้องมีเบรกบ้างก็จะเป็นวิธีนี้
อาจารย์คะสุสุนัขนี่เขาจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะสมาธิมั้งคะ <chuckles> ในการที่จะทำงานเนี่ยเขาจะมีเวลาสักประมาณเท่าไหร่คะที่เขาจะแบบทำงานแล้วรู้สึกเขา
แล้ว
happy กับงานตรงนั้นนะคะ
ก็คืออาจจะอา อาจจะแล้วแต่ตัวค่ะถ้าสุนัขเด็กๆหน่อยก็จะช่วงเวลาก็จะสั้น
อืมค่ะ
ถ้าสุนัขอายุเยอะหน่อยหมายถึงโตแล้วก็ช่วงเวลาจะยาวขึ้นนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะแต่ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าต้องมีการเบรก อาจจะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าของทีมทีมของอ่าหกตัวตรงเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าได้ออกไปทำงานเนี่ยก็อาจจะมีการสลับตัวกันคือคนนึงไปเบรกบ้างอาจจะมีไปทำเป็นนั่งพักบ้างใช่ค่ะ
ต้องมีพักนะคะ อื
ค่ะ
ม ค่ะ แล้ว แล้วสุนัขนี่เขาจะมีการแบบชนิดที่ปกติแล้วนี่เขาจะเป็น เขาเป็นมิตรกันใช่ไหมคะทั้งหกตัวเนี่ยเขาจะรู้เหมือนกับว่าเขามีหน้าที่ตรงนี้เลย โดยที่เขาจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหมคะ
เท่าที่ผ่านมาในทีมหกตัวนี้
ในทีมในทีม <laughs> เกี่ยงกันว่าฉันอยาก ฉันอยากทำเธอไปทำก่อนเลยฉันขี้เกียจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเท่าที่ในดูในหกตัวนี้ไม่มีนะคะอาจารย์แต่ว่าคืออ่าในในพวกนี้เดี๋ยวก็จะมีการอาจจะในที่สุดก็คือจะทำหมันกัน
<laughs> น่ารักจัง
ไปหมดก็จะช่วยลดปัญหาลงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำหมันเนี่ยนะคะบางทีจะจะเริ่มมีปัญหาถ้าแบบว่ามีตัวเมียเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่คือ้เขาก็ทำหมันกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้
อื ม โอ อ๋อ <laughs> อ๋อจริงนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะมีเรื่องของเพศอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีคนถามเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นลาบราดอร์คะอาจารย์
ตอนนั้นที
เป็น เป็นพันธุ์อื่นได้ไหมคะอย่างเยอรมันเชพเพิร์ดเขาก็เก่งนะคะ
่ เป็นพันธุ์อื่นได้ได้ค่ะอาจารย์
เมื่อก่อนเขาก็ดังมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็ก็ได้จริงๆคือสุนัขทุกพันธุ์เนี่ยสามารถฝึกได้หมด
ค่ะ
สามารถฝึกได้หมดเลยเพียงแต่ว่าแต่ละแต่ละตัวหรือแต่ละสายพันธุ์อาจจะใช้เวลาไม่เหมือนกันค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าความฉลาดของสุนัข คือความฉลาดของสุนัขเขาจะดูจากคือถ้าสมมุติว่าเราฝึกแล้วเนี่ยสมมุติว่า
อืม
ถ้าทำได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ครั้งนี่ถือว่าฉลาดมาก ถ้าเกิดว่าเราฝึกแล้วอาจจะต้องสิบครั้งเนี่ยถึงจะทำได้ก็จะฉลาดน้อยกว่าอะไรซึ่งแต่ละพันธุ์ก็จะต่างกันลาบราดอร์นี่เขาจะจัดอยู่ใน top สิบ ของสุนัขที่ฉลาดค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่ที่ทางทีมเขาเลือกมาแล้วก็สุนัขที่มีจมูกยาวเนี่ยค่ะก็จะมีการรับกลิ่นได้ได้ดีกว่าพันธุ์จมูกสั้นค่ะ
อืม อืม
อย่าง German Shepherd เนี่ยจริงๆก็ฉลาดมากเหมือนกันอยู่ใน top สิบเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงหลังนี้เขามีปัญหาสุขภาพบางอย่างเยอะอะไรเงี้ยค่ะการดูแลก็อาจจะลำบากกว่า แล้วก็
อืม
อีกอันหนึ่งคือลาบราดอร์เนี่ยเขาจะค่อนข้าง friendly
อ
ดูดูดู friendly กว่าถ้าเทียบกับ
ื ม
German Shepherd นะคะอาจารย์ German Shepherd จริงใช่ค่ะคือ
คือดูเป็นมิตร หน้าหวานนะคะ
ค่ะหน้าหวานค่ะ
<laughs> ยิ้มตลอด
ใช่ คือกับเราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
สัตวแพทย์เนี่ยคิดว่าทุกคนก็คงมองว่าน่ารักทุกทุกพันธุ์ใช่ไหมคะแต่ว่ากับคนทั่วไปเนี่ย German Shepherd จะดูดูดูน่ากลัวกว่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม เพราะด้วย ด้วยรูปร่างนะคะที่แบบดูแล้วเนี่ยจะเป็นสุนัขตำรวจ
ค่ะ
แล้วก็ดูอาจจะดูเหมือนกับว่าเขามีความดุร้ายอยู่
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ความจริงเขาก็ไม่ไม่กัดใครใช่ไหมคะ
จริงๆไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาลงที่ลาบราดอร์
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหกตัวนี้อาจารย์คะแล้วความแตกต่างระหว่างเพศของลาบราดอร์หกตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ทั้งหกตัว
ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเก่ง เก่งพอๆกันไหมคะ การฝึกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
เท่าที่ดู เหมือนกันค่ะอาจารย์ไม่ต่างกันใช่ค่ะ
ไม่ต่างกันนะคะงั้นเรื่องของเพศก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อะไรเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วยังคิดว่าตัวเมียอาจจะดูฉลาดกว่าหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าได้สัญชาตญาณนะคะค่ะ
ค่ะ ดูดูดูคะแนนเท่ากันอยู่ค่ะอาจารย์คะแนนไล่ๆกันอยู่ค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ <laughs> วันนี้วันนี้นี่อินไซต์มาก
เขาได้อยู่
มีคนถามเรื่องลาบราดอร์เยอะมากค่ะอาจารย์เลยต้องเชิญอาจารย์จุฑามาศเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะแล้วเอ่อตลอดช่วงระยะเวลาการฝึก อาจารย์ใช้เวลาฝึกเขาเท่าไหร่นะคะ กว่าเขาจะดมได้แล้วก็นั่งลงเนี่ยค่ะ
ทางที่จริงๆน่าจะประมาณสองถึงถ้าจนถึงนั่งลงใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณสองเดือนนะคะคือจริงๆมันจะมีช่วงฝึกอ่าคือตอนแรกเนี่ยได้ได้น้องเข้ามาก่อน
ค่ะ สองเดือนนะคะ ค่ะ
เธอได้มาก่อนตอนแรกเลยเนี่ยต้องมาฝึกให้เชื่อฟังคำสั่งก่อนให้แบบ
อืม
อ่าแล้วก็มีการแบบบอนกับคุณครูอะค่ะนะคะให้เพราะว่าแต่ละตัวถ้าเห็นในรูปของอ่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ก็จะเป็นแต่ละตัวเขาจะมีครูของเขาเป็นส่วนตัวแต่ละตัวครูฝึกเป็นเทรนเนอร์
โอ้โหนี่ว่าต้องแบบของใครของมันเลยนะคะครูฝึก
ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะบอนกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะสื่อสารกันได้ได้ดีกว่ากับคนอื่นนะคะตรงนี้คุณครูก็อ่าเขาก็จะพอช่วงพอได้น้องสุนัขมาก็จะฝึกให้เชื่อฟังคุณครูก่อนแต่การฝึกเชื่อฟังก็จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือเป็น
ค่ะ
positive reinforcement เหมือนกันค่ะอาจารย์เสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งก็จะฝึกให้ให้ดม
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างให้จำว่าตัวเนี้ยไอ้ตัวอย่างเนี้ยคือเป็นของคนที่เป็นคนที่ติดเชื้อนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เทียบกับของคนที่ไม่ติดเชื้อเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาประมาณนี้
อืมเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถแยกแยะได้ตรงนี้นี่อาจารย์ใช้เวลาทั้งหมด สองเดือนนะคะ
ประมาณนะคะอาจารย์แต่ว่ามันแล้วแต่อย่างที่บอกก็คือแล้วแต่ตัวแต่เซตนี้เขาได้ประมาณนี้ใช่ค่ะค่อนข้างเร็ว
ค่ะ ประมาณสองเดือน ค่ะ ค่ะก็ทราบทราบจากท่าน ท่านอาจารย์เกวลีด้วยว่าจริงๆถ้าเผื่อว่าดมแล้วไม่ ไม่ ไม่ได้นั่งเลยเนี่ยก็จะงอนเหมือนกันเนาะ เพราะอยาก อยากจะนั่ง
ค่ะ
คงจะได้ขนมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าการนั่งนี่ก็หมายถึงว่าจะต้อง
ใช่ค่ะ
positive ด้วย
ใช่
คือ
ค่ะ
คือถ้าไม่ positive ก็ต้องยืนอย่างนั้นนะ เมื่อยอยู่งั้นตลอดนะคะ
ก็ก็ช่วงหลังคุณครูเขาก็จะมีฝึกให้แบบเหมือนกับให้รางวัลเป็นเป็นการชมแทนเหมือนกับต้องมีการดึงเอาพวกขนมออกเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็จะต้องมีกลับมาบ้างเหมือนที่ท่านอาจารย์เกวลีบอกก็คือว่าพอจะให้แบบตัดออกไปโดยที่ไม่มีขนมเลยก็ไม่ได้แต่ว่าจะให้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
นี่ นี่ถือว่าเป็น เป็นทริค ซึ่ง ซึ่งตลอดระยะเวลา สองเดือนที่ผ่านมานี้ ฮีโร่ของเราทั้งหกนี้ก็ทำงานอย่างเข้มแข็งมาก และตอนนี้ก็ทราบว่าทำงานจริงๆด้วยใช่ไหมคะ ลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะโอ้
ก็ ใช่ค่ะเริ่มตรวจจาก
เก่งมากเลยนะคะ
คนที่
เราคงจะได้ เอ่อ ข่าวคราวนะคะ ว่าข่าวนี้เนี่ยไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่เพียงว่าเอาตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างที่ เอ่อ เขาเรียกว่า positive มา แต่ว่าเป็นตัวที่จะต้องลุยต่อไปแล้วว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้จะเป็นในพื้นที่จริงนะคะค่ะก็เชื่อว่าตรงนี้การการทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเราเป็นระดับมาตรฐานสากลจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะตัดไปได้แล้วนะคะท่านผู้ฟังว่าเราคงไม่ได้ทรมานเขาเพราะว่าอาจารย์บอกว่าเราให้เขาเนี่ยอยากจะทำงานเองนะคะและคงอยากจะทำงานทุกวันด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์ ไม่ได้ทรมานค่ะ ค่ะ
นะคะน่ารักมากนะคะค่ะอันนี้ก็เชื่อว่าเราคงได้ข้อมูลนะคะท่านผู้ฟังที่ถามมานะคะคงจะได้รับคำตอบแล้วล่ะค่ะว่าเจ้าฮีโร่ทั้งหกนี้เขาเก่งกาจอย่างไรนะคะเอาละค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงทีเดียวนะคะคราวนี้เราไปอีกประเด็นหนึ่งนะคะประเด็นนี้ก็
ค่ะ
ค่อนข้างมีคนถามมากเลยนะคะท่านอาจารย์สมพรวันนี้เราได้ท่านผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคติดเชื้อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัตว์เลี้ยงนะคะทางทางสุนัขและแมวนะคะท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ทำงานโดยเฉพาะเรื่องของทางด้านโรคไวรัสต่างๆนะคะในสุนัขและแมวมาอย่างโดยตลอดตอนนี้อาจารย์ก็เลยต้องมาเล่นโควิดด้วยนะคะซึ่งซึ่งความจริงแล้วในในความความรุนแรงของ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
โควิด ตัวนี้นะคะคือสเตรนนี้โควิด สิบเก้า ในสุนัขและแมวนี้ในความคิดเห็นของท่านอาจารย์คิดว่าตรงนี้เนี่ยถือว่ามีความรุนแรงแล้วก็จะทำให้เกิดโรคหรือมีการแพร่ระบาดได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะคือ
เขาเรียกศักยภาพของของเชื้อนะคะค่ะ
ของเชื้อนะคะ คือจากที่มีรายงานมาทั้งหมดจนถึงณวันนี้ค่ะ หนึ่งปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็มีรายงานของสุนัขและแมวที่มีการติดเชื้อ แล้วก็บางส่วนก็มีการแสดงอาการได้นะคะ ที่มีรายงานในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแรกที่ฮ่องกงนะคะ ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาอื่นๆ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังไม่พบมีการรายงานเชื้อตัวนี้ในสุนัขหรือแมวนะคะ ส่วนที่มีการรายงานมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะของการได้รับเชื้อมาจากเจ้าของหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาอะค่ะ
ซึ่งซึ่งต้องเป็นผู้ป่วยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เป็น ใช่ค่ะก็คือเป็นผู้ที่ได้รับเชื้อแต่อาจจะไม่แสดงอาการ
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ แล้วก็มีการอยู่ร่วมกันในที่เดียวกันนะคะ
ืม
ก็ถึงจะมีการแพร่เชื้อจากคนสู่สุนัขหรือแมวนะคะ อันนี้จะเป็นเป็นในเรื่องของการที่มีการติดเชื้อได้อย่างไรอะค่ะ
แสดงว่าในในประเทศไทยของเราในขณะนี้เนี่ยถือว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยการติดเชื้อตัวนี้เนี่ยในในสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขและแมวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดนิยมของเราเนี่ย
ค่ะ
ยังยังถือว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะอาจารย์
ยังไม่น่าเป็นห่วงค่ะ แล้วก็เท่าที่มี เอ่อ บางสถาบันนะคะ ได้ทำการสำรวจเชื้อตัวนี้ในสุนัขและแมวไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่พบเคสที่เป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังไม่น่ากังวล ค่ะในบ้านเรา
ค่ะ อาจารย์คะถึงถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณที่มีที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นเมื่อไม่นานมานี้อย่างเช่นที่สมุทรสาคร
ค่ะ
ตรงนั้นก็สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะกลุ่มสุนัขและแมวก็ไม่ได้มีรายงานการติดเชื้อเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังไม่มีรายงานการติดเชื้อค่ะ
นะอันนี้ก็ก็น่าจะทำให้เราสบายใจขึ้นว่าอาจจะเนื่องมาจากว่าความความที่การติดเชื้อเนี่ยไวรัสเนี่ยก็มีความจำเพาะกับตัวที่จะเป็น host หรือเจ้าบ้านเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้รุนแรงเฉพาะคนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะคือในสัตว์ก็มีความรุนแรงแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นในกลุ่มที่เป็นแมวหรือว่าเป็นมิงค์นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มเสือสิงโตอะไรเงี้ยอาจจะมีความไวมากกว่าสุนัขค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็อาจจะต้องไปไปดูซึ่งซึ่งสัตว์ต่างๆเหล่านั้นก็คงต้องเป็นลักษณะที่แบบติดเชื้อแบบโดยตรงจริงๆนะคะอย่างเช่นได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วย
ใช่ค่ะ
อย่างอาจจะคนเลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่เคยมีรายงานจากต่างประเทศ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเป็นเป็นอะไรที่จะต้องเอ่อ direct มากๆหรือโดยตรงมากๆเลยทีนี้มามาในเรื่องของงานวิจัยครั้งนี้นะคะก็มีมีมีคนถามเยอะมากนะคะว่าจะมีโอกาสไหมเพราะว่าสุนัขก็ดมดมทั้งทั้งที่การการดมเนี่ยไม่ทราบท่านอาจารย์วันนี้ท่านอาจารย์เอาเอาอุปกรณ์นะคะ <laughs> อุปกรณ์ดมอุปกรณ์ที่ที่ซับเหงื่อใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นชุดอุปกรณ์จริงที่เราใช้ในงานวิจัยนะคะก็คือเริ่มแรกเนี่ยตัวที่อยู่ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นแท่งสำลีที่เอาไปซับเหงื่อผู้ป่วย
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอซับเสร็จแล้วตัวผู้ป่วยนะคะจะเป็นผู้ที่นำใส่ หลอดกระจกนี้นะคะขวดแก้วนี้แล้วก็เป็นผู้ทำการปิดฝาเองแล้วก็
คือต้องผู้ป่วยต้องทำเองนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะก็คือผู้ป่วยจะเป็นผู้ดำเนินการเองนะคะแล้วก็จะมีพยาบาลวิชาชีพนะคะที่ดูแลที่มีความรู้ดูแลผู้ป่วยเป็นผู้ช่วยเก็บตัวอย่างแล้วก็ในระหว่างการขนส่งอะค่ะก็มีความระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้ออยู่แล้วนะคะมีการนำตัวอย่างเนี้ยไปพักที่ศูนย์ของ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์โรคอุบัติใหม่นะคะของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ก่อนอย่างน้อยสองวันนะคะก่อนที่จะนำส่งไปที่สงขลาให้น้องสุนัขได้ฝึกดม
อืมค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนตอนช่วงที่ท่านอาจารย์ทำงานวิจัยอยู่จะจะทำเป็นลักษณะของการดำเนินงานแบบนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระยะเวลาสองวันนี้ทำไมทำไมต้องเว้นไว้สองวันคะอาจารย์จะเราจะเก็บปุ๊บไปเลยได้ไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์เกวลีแจ้งว่าคือเหงื่อเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีเชื้ออยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพื่อความมั่นใจสูงสุดนะคะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราก็เลยทำการ
<laughs> เราก็ต้องทำกันเต็มที่นะคะค่ะ
ทำกันเต็มที่นะคะเพื่อให้มั่นใจว่าสุนัขของเราจะไม่ติดเชื้อไม่ได้สัมผัสเชื้อโดยตรงค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ในระหว่างการฝึกนะคะตัวสุนัขเองก็ไม่ได้ดมจากแท่งสำลีโดยตรงนะคะเราจะทำการเปิดฝานะคะแล้วก็นำไปใส่ในกระบอกที่เป็นโลหะตามที่เห็นในภาพอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
<laughs> แล้วก็ถึงจะให้สุนัขดมนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยน้องสุนัขก็จะไม่ได้ดมแท่งสำลีโดยตรง
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่มีการสัมผัสเชื้อแน่นอนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
คือคือตรงนี้ก็เป็นเนื่องจากเอ่อก็เป็นห่วงกันนะคะเพราะว่าเราเนื่องจากเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะอาจจะต้องทำอย่างที่ท่านอาจารย์เกวลีว่าคือเป็น
ค่ะ ค่ะ
electronic nose หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ในอนาคตนะคะจมูกอิเล็กทรอนิกส์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเมื่อดูขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยเชื่อว่าสุนัขไม่ได้สัมผัสโดยตรงแน่นอน
ค่ะ ใช่
แล้วช่วงระยะเวลาที่ที่เราเว้นไว้ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงช่วงนั้นเนี่ยมันก็ยังไงก็ตามมันก็ไม่มีเชื้ออยู่แล้วนะคะอาจารย์แต่เราเพื่อเพื่อเว้นให้มันเกิดระยะพักที่จะได้ไม่มีโอกาสที่จะถ้ามันจะมี
ค่ะใช่ค่ะ
โอกาสเนี่ยมันก็จะทำให้ลดปัญหาตรงนี้น้อยที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่
ถึงได้มีการเว้นไว้ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะค่ะก็ดูแล้วนี่อาจารย์ทำกันอย่างระมัดระวังมากนะคะแล้วก็เป็นเป็นภาพที่ถ้าถ้าพูดถ้าพูดถึงเนี่ยก็เราใส่ใจใช่ไหมคะอาจารย์จุฑามาศนะคะเพราะอาจารย์เองนี่ก็เข้มงวดมากอยู่แล้วค่ะสำหรับสวัสดิภาพสัตว์เข้าใจดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไว้ใจได้นะคะแล้วก็วางใจได้ด้วยโดยสุนัขไม่ได้ไปดมโดยตรงที่คนนะคะ
ค่ะ
เราเขาจะดมเฉพาะจากตัวสำลีที่เก็บเหงื่อมาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตลอดระยะเวลานั้นก็มีโอกาสที่จะสัมผัสโดยตรงน้อยมาก
ค่ะอาจารย์
นะคะก็ฟังจากที่ท่านอาจารย์สมพรนะคะท่านผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้ทำให้เกิดเราเกิดความมั่นใจนะคะว่าการทำงานครั้งนี้เราทำให้สัตว์ที่ทำงานกับเรานั้นไม่มีโอกาสคือหรือเรียกว่าไม่มีโอกาสเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะติดเชื้อนะคะก็ขอให้เกิดความมั่นใจได้
ค่ะ
นะคะค่ะค่ะก็ตอบคำถามท่านผู้ฟังด้วยนะคะวันนี้นี่สองคำถามคือเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์และเรื่องเรื่องของเชื้อเนี่ยนะคะมีคนถามมาเยอะมากซึ่งก็น่าจะทำให้ท่านได้รับข้อมูลนะคะแล้วก็เชื่อว่าเอ่อเราจะได้มาช่วยกันนะคะว่าเราอาจจะดูซิว่าความจริงแล้วบางท่านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเอ่อเรารู้ว่าท่านติดเชื้อได้ยังไงโดยการที่เป็นสุนัขเพราะว่าสุนัขเขาก็จะไปดมอีกที่หนึ่งนะเราจะไม่เห็นสุนัขเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะไปอยู่อีกห้องให้เขามีสมาธิด้วยในการดมเพราะว่าอย่าไปวุ่นวายกับเขาใช่ไหมคะเวลาเขาทำงาน
<chuckles>
นะคะงั้นก็เป็นสวัสดิภาพสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังคะเป็นที่น่าเสียดายนะคะเวลาเราคุยกันเรื่องสนุกๆนะคะเราก็มักจะเวลาก็จะผ่านไปเร็วเสมอนะคะตอนนี้เวลาของรายการสัตวแพทย์สนทนาก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะคือท่านอาจารย์สัตวแพทย์หญิงดรจุฑามาศ เบ็ญจนิรัตน์จากภาควิชาสรีรวิทยาคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรสมพร เตชะงามสุวรรณนะคะจากภาควิชาพยาธิวิทยาคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งท่านทั้งสองเป็นนักวิจัยนะคะของโครงการสุนัขดม กลิ่นผู้ติดเชื้อโควิดนะแบบไม่แสดงอาการค่ะต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาให้เกียรติรายการสัตวแพทย์สนทนาในวันนี้นะคะค่ะก็สำหรับรายการสัตวแพทย์สนทนาของเรานะคะก็คงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ละค่ะพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรคงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ